ช่วงควรรู้คู่รถสนับสนุนโดยใหม่ อีซู ดีแม็ก พลานุภาพไร้ขีดจำกัด ครับคุณผู้ชมครับนี่คืออีกรุ่นหนึ่งครับที่เป็นรถธงนะครับของบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์นะครับมีขายทุกโชว์รูมประเทศไทยและเป็นรถที่น่าสนใจมากคือเป็นรถ เอ็ม พี วี หรือ เอส ยู วี ก็ได้นะครับสามารถท่องเที่ยวในเชิงครอบครัวนี่คือ มิว เอ็กซ์ อ่าน้องท็อป
อ่า ครับ ก็ในงานนี้เรามีทั้งรุ่น standard
อ่า
แล้วก็เรามาแต่งพิเศษให้ชมเป็นแนวทางแล้วกัน
ครับผมรุ่นตกแต่ง ครับผม
นะครับรถสำหรับครอบครัวนะครับรถใช้ในเมือง
ครับผม
แต่ท่านใดซื้อไปแล้วเนี่ยอยากแต่งเป็นแบบเป็นเส้นทางของตัวเองแนวทางตัวเองนะ
ครับผม ครับผม
ก็มาดูได้นะฮะตรงเนี้ยเรามีการตกแต่งเพิ่มเติมโดยการเปลี่ยนฝากระโปรงหน้า
ครับ ครับผม อ่า
นะฮะเป็นคาร์บอน
ครับผม
นะครับ แล้วก็ช่วงล่างนะครับโหลดนิดหน่อยเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางแค่นี้ก็สปอร์ตแล้วครับ
ครับ ครับผม ครับผมสามารถ
นะฮะสำหรับมิว เอ็กซ์
สามารถขับได้มีความมั่นใจเกิดขึ้น
ใช่ แล้วก็ยังมีความสุขสบายเหมือนเดิมนะฮะตรงนี้
บน ครับผม ก็คือเป็นแนวทางคุณผู้ชมครับสามารถมาดูได้นะครับที่บูธอีซูซุนะเป็นแนวทางในการตกแต่งรถท่านท่านซื้อรถปุ๊บเก็บเงินสักก้อนหนึ่งค่อยๆใส่ทีนี้ทีนี้ลงไปนะครับการแต่งนี้ไม่ได้เพื่อให้แบบไปแข่งนะครับแต่งเพื่อเป็นสมรรถนะในการเดินทางในการขับขี่บนท้องถนนใช้
ใช่ได้หมด ให้เหมาะกับการงานของตัวเอง
ใช้ชีวิตประจำวันนะครับคือง่ายกว่าเสริมความมั่นใจของตัวเองในการขับรถ
ครับ ครับ
ยังมีรุ่นครับคุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูครับรุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่น standard และสีสวยมากเดี๋ยวไปชมกันครับคุณผู้ชมก่อนที่จะไปแต่งเป็นรถออฟโรดหรือเป็นรถที่ใช้บุกตะลุยกันแบบเต็มสมรรถนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับคุณผู้ชมครับ